สวัสดีครับ ผมจิ๊ก Music Arm ครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ Epiphone จะเป็นรุ่น Dove Pro นะครับผม หน้าตาสวยงามสไตล์ Gibson เลย ส่วนจะมาพูดถึงเรื่องอะไหล่งานของตัวนี้นะครับ ด้านหน้าก็ยังเป็น top solid นะครับ top solid spruce ด้านข้างและก็หลังนะครับ เป็นเมเปิลนะครับ ส่วนคอก็จะเป็นเมเปิล fingerboard นะครับจะเป็น rosewood แล้วก็ ลูกบิดตัวนี้จะเป็น Grover นะครับ Made in Indonesia ส่วน saddle นะครับ saddle ที่ใช้นี่ก็จะเป็นกระดูกนะครับ saddle กระดูก จุดเด่นของรุ่นนี้นะฮะก็จะมีเนี่ยเหมือนปีกนกนะครับ เป็นปีกนกแล้วก็ มุกที่ติดตาม fingerboard สวยงามเลย รุ่นนี้นะครับจะ เน้นนิดนึงกับเรื่อง การเจาะ body น้อยมากเลยครับ เพราะว่าตัวนี้ก็คือเป็นโปร่งไฟฟ้านะฮะ จะเจาะแค่รูนี้รูเดียว ที่เหลือก็คือจะเห็นเลยนะครับว่าไม่ได้เจาะ body เลย ส่วนปิกอัพจะมาติดที่ตรงนี้แทนนะครับ ด้านข้างของ ด้านในนะฮะ จะปรับเป็น volume นะครับ แล้วก็เป็นโทน ด้านใน ก็ลองมาฟังเสียงกันดูนะครับ ครับผมรุ่นนี้ก็เช่นเคยครับ จริงๆแล้วก็มากับกล่องนะครับ แต่ทางร้านเราก็พิเศษนะครับ แถมเป็นกระเป๋าแบรนด์ดังนะครับ ไม่ใช่กระเป๋าโนเนมที่ไหนเลยนะครับ เป็นกระเป๋าแบรนด์ ครับ สวยงาม ก็ฟรีให้เลยครับ ไม่ต้องซื้อ ครับผม และถ้าคุณลูกค้าคนไหนนะครับ สนใจสินค้าของเราไม่ว่าจะเป็นกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าเบสไวโอลินอูคูเลเล่นะครับ หรือไม่ก็กลองไฟฟ้าเปียโนคีย์บอร์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับ มีให้ทุกอย่างครับ ก็ถ้าไม่สะดวกที่จะมาที่ร้านเองนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อ ทางเว็บไซต์ของเราได้ www นะครับ musicarm.net นะครับ และถ้าท่านที่สะดวกนะครับ มาลองเสียงหรือว่าเข้ามาหน้าร้านของเรานะครับ ก็จะมีให้อยู่ 2 สาขานะครับ จะมีสาขาแรกนะครับ ก็ ร้าน Music Arm ครับ อยู่ที่ซีคอนสแควร์นะครับ ชั้น 2 อีกสาขาหนึ่งก็จะเป็นที่ร้านดงดนตรีนะครับ อยู่ที่ Imperial World สำโรงชั้น 3 นะครับ ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ